อันนี้เดี๋ยวให้ดูนะฮะ อันนี้คือตู้เย็นเนาะ ทีนี้ผมก็จะมาหลังตู้เย็น มันคือมีน้ำหยดแหละ เมื่อคืนน่ะ จากตู้เย็น ทีนี้ปุ๊บ ก่อนอื่นเลย ผมเปิด เอาอันเนี้ยเปิด หรือไขควงก็ได้ นี่เป็นรูนี่ เปิดในนี้ออกมา เนาะ รูก็คือตรงนี้ มันจะเสียบไปอย่างนี้เห็นนะ แล้วผมก็ดึงออกมาปุ๊บ ทีนี้เราก็เห็นเครื่องแล้ว อันนี้ผมยังไม่ได้ปิดไฟฟ้าเนาะ อันเนี้ยที่จริง อันเนี้ยตู้ไมโครเวฟผมก็ดึงออกมาแล้ว เพราะมันอยู่บนนี้ แล้วก็ iPad ผมดึงออกมา เพราะมันอยู่ตรงนั้น เราเวลาเราเคลื่อนตู้เนี่ย มันจะได้ไม่หล่นออกมา ทีนี้ อันนี้คือท่อนะ น้ำเนี่ยมันไหลอย่างนี้ ระวังใบพัด ถ้ากังวลก็ปิด ปิดเครื่องก่อนก็ได้ ดึงปลั๊กออก ทีนี้ไอ้ท่อเนี่ยมันต้องลงไปใน tray tray คือตรงนี้ คือถาดนั่นแหละ เนาะ ถ้าเราดึงดึงถาดออกไปข้างนอกเนี่ย มันจะมันจะไม่ลงแล้ว พอเราใส่ถาดกลับเข้ามาใหม่เนี่ย เราต้องเอาท่อเนี่ยใส่ลงมาบนถาด ท่อคือหน้าตาเป็นอย่างนี้ นี่ นี่เป็นอย่างนี้ น้ำเนี่ยมันจะไหลติ้งติ้งติ้งออกมาเหมือนพวกแบบว่าแอร์ตามพวกแบบว่า ห้องแถวตึกแถวอะที่มันจะไหลตรงข้างถนนอะนี่เรามาใส่อย่างนี้ ทีนี้นานๆทีเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะตัน นี่เห็นนะท่อนะ ตรงเนี้ยมันจะตัน ตรงนั้นก็จะตันอะไรเงี้ย เราก็ปีละครั้งก็ถอดปลั๊กหน้าร้อนให้มันละลาย เออถ้าสมมติมันตันเนี่ยมันอาจจะไหลเยิ้มออกมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนู้นตรงนี้ มันก็จะไม่ลงท่อนึกออกไหมท่อนี่มันจะมาบนถาดตรงนี้ ถาดเนี่ยเราก็มันก็จะมีพัดลมเป่า น้ำก็จะระเหยไป มันก็จะไม่ไหลลงพื้นเนาะ